ทรัถั์อาการภาพโหดภาพโหดลงมาจากเทิงลงมาลุ่มมาหากลางครึงทั้งลุ่มก็โหดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นอาการภาพโหดอันนี้มันด้านหลังมันเป็นจอสลิมเป็นเครื่องจีนสเกลนิ้ว ก็แครฟากมาไคร์ฟามากกัีมีคิฟุนหลายสมควรคอยกระซิบเป้าอนามายัยวางกล้องก่อนแล้วก็เป้าอนามายัยคิฟุนรู้สึกว่ามันจะเป็ี่นติดๆบ่ยอยากออกบ่เห็นฮอดเบื่อไอซีเอามือรูป เออเห็นเบอร์ไอซีแจ้งละเบิ้งเบอร์มันก็เป็นเบอร์รุ่นเก่าหนึ่งหนึ่งสามเบอร์นี้ออกมาติดด่วนละคอยกับสิทธอดอุปกรณ์ทอดจ้สายอันนี้สายเสี่ยง สายลำโพงคือว่ามันแน่นทเท่าไยบางสายกับน,น็ตติดแน่นอันนี้สายดิโกซิงอันนี้ก็สายปักเสียบธรรมดาก็ปิ้นมาเบิงว่ามันมีซีคอนเดเซอร์ปูดจากอันปูดบวมบ่ส่วนใหญ่เครื่องจีนจะเห็นกับตารวด บดบวมขึ้นมาก็เห็นอันหนึ่งทั้งเทิงมันเบ่งขึ้นมาลักษณะมันตุ้ยขึ้นเอามือลูบเบิงมันจะบบเพียงตัวุูมเพียงแต่ว่าตัวเทิงบบเพียงค่อยกะกาซิโลซีแต่ว่ากอนซิโลซีกะซิลองวัดไฟเบิงก่อน ว่าหลังโลซีกับก่อนโลซีมันจะเป็นได้ไรไฟจะเป็นได้ไหสการวัดเบิงไฟเลี้ยงไอซีเวอร์ไฟเลี้ยง i c ซีเวอร์มันจะมีทางบวกลบได้ว่าค่อยวัดทางเคทโทอ,อดของไดโอดคอมกับไอซีเวอร์มันมันเป็นติดลบได้ว่าไฟลบก็บมีเป็นลบสิบห้าไฟบวกไฟบวกอยู่ข่าวหกได้16.9โวลต์ ไฟบวกกับไฟลบ,บทอก,กันอันนี้อยู่ที่จุดอคอนเดนเซอร์บวมเป็นคอนเดนเซอร์ไฟไปเลี้ยงฮอดายอันนี้มันไฟไปเลี้ยงไอซีเวอร์16โวลต์อันนี้มันเบื้องลบเบื้องลบได้15.7ไฟต่างกันไฟลบลดลงมา ปกติมันต้องได้เท่ากันบวกลบมันต้องได้เท่ากันมันจะบรรุุกันฉันันไฟมันมีการรุดเบียงภาพจะหดคอกาสีถอดสีตัวนี้ออกมาเบิง้งบางเทีสีคอนเดนเซอร์ตัวนี้สีฟิลเตอร์ไฟลบมันรุดค่า ค่ามันเสื่อมจะเหตุให้ไฟมันหลุดลงมามันก็จะเหตุให้ภาพหดเบังค่าของมันค่าของมันเมนพันไมโครทั้งๆมันจะปูดๆเนี่ยมันบวม เบ่งด้วยตาก็เห็นแล้วว่ามันเสียแน่นอนแต่ว่ากัสิวัดเบ,บ่งวัดด้วยมิเตอร์คอนเนเซอร์นี่แหละวัดคามันยังเท่าไห่วัดคามันจากพันไมโครเหลือ250ไมโครฟลัตตตัวนี้เสียแน่นอนแล้วอันนี้อันใหม่ที่ว่าคอยหามา กับพันไมโครคือกันวัดเบิงวัดเบิงก็ได้พันไมโครแทาในก้าร้อยกับสิบเจ็ดไมโครฟลัดตัวนี้ตัวที่เห็นบวมที่เลกแมนซีฟินเตอร์ไฟเปรี้ยงฮอไดไย ค่าของมัน470ไมโครฟารัดห้าซีโวลต์กับสี่วัดเบิง่งวัดเบิ่งได้168ไมโครฟารัดอันนี้มันตัวใหม่ตัวใหม่ที่ว่าเสี่ยมมาใส่ค่าเท่ากัน วัดเบิงว่าค่ามันได้เท่าใดได้400ไมโครฟารตดอันนี้ตัวใหม่ก็สีใส่เลยเบิงต้นกับสิเปียนคอนดิเซอร์ไปสองอันสัก่อนอันนึงมันพินเตอร์ ไปไปเลี้ยงฮอดายโมแบงฮอดยยิยงอันหนึ่งแมนไฟฟิลเตอร์ไฟลบตัวนี้ไฟลบไฟลบไปเลี้ยงไอซีเวอร์หลังจากใส่ไปแล้วก็สีวัดไฟเบิ่งว่ามันไฟมันจะเพิ่มขึ้นมาบ่า cho cho tao qua tạt xuân thêm ี่ก็สิมาวัดไฟเบ่งวัดไฟหลบสิบหกโวลต์ก็ได้หลบสิบหกโวลต์ก่อนอันนี้มันได้ลบสิบห้าบวกบวกก็ได้บวกสิบสิบหกแล้วบันนี้ส่วนว่าฟิลเตอร์ไฟไปเลี้ยงหอดายได้สักเก้าโวลต์ วันนี้มาวัดไฟไปเรียงไอซีเวอร์มาได้ปกติปะ่ะจุดนี้มันจุดอ่ขาที่สองมันจุดแคทโอดของของไดโอดบูญอัพจุดนี้แกมันจุดซีีคอนเดนเซอร์ปกติมันต้องได้16โวลต์แต่ว่าน,นี้มันได้แต่หลบไฟหลบก็ได้ แบบนี้คือซีเมนได้อดขาดหรือบอกก่อไอซีเวอร์เสียไดโอดที่ว่าคอมจะกับไอซีเวอร์จอมันรู้สึกว่าทางรวมจะเต็มแล้วและภาพก่อบปบโกยว่าเห็นสัน่นแต่ก็ยังเป็นเครื่องจอคือเก่าภาพพดวันนี้สิมาวาดเบ่งจุด ไฟบูดอัพไฟเลี้ยง i c ซีเวอร์บวก16โวลต์ได้แล้วก็ข้ามไดโอดมาข้ามไดโอดมาเป็นไฟลบปกติจุดนี้จะต้องได้16โวลต์ขึ้กันค่อยว่าน่าจะแมนไดโอดขาดหรือบอกกับแมน i c ซีเวอร์เสียแล้วแต่ค่อยกะสิเปียนไดโอดบ่งก่อนส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อาการแบบนี้แมนไดโอดขาดวัดข่ามาแล้วบ่มีไฟเลยจะาแว้แมนเดโอดตำแหน่งเท่าไรค่อยกระเบิงบทแจ้ง แต่หัวต่วามันค่อมอยู่กับไอซีเวอร์อยู่แปปก,กันเลยหนังสือมันก็บดแจ้งตัวน้อยหลาย ถ้าเปลี่ยนไดโอดตัวน,นี้แล้วบ่ได้ก็จะต้องได้เปลี่ยนไอซีเวอร์เปลี่ยนดีโอที่คลอมอยู่กับไอซีเวอร์อยู่แป้กัน กคีมดึงออกมาขอยเสียบไปวัดเบิง้งก็วัดด้วยมิตเตอร์เข็มนี่แหละวัดเบิ้งบุึ้นปีนเบื้องเบิ้งเบื้องนี้กับบุึ้นขาดแท้ไดโอดขาดปกติแล้วเดโอดมันจะขึ้นข้างหนึ่งบุ้นขคางหนึ่ง บาดแข้งในบวขึ้นกาบเบื้องกับเบือบเบ้องเค็มลเตอร์จะตีขึ้นในนี้มันไดโอดดีไดโอดบกขาดอันนี้มันไดโอดตัวใหม่ที่ว่าคอยถอดมาจากเครื่องอื่นที่ว่ามันดีเสียมาใส่ใส่เป็นอะไร ก็ใส่เข้าไปตอนนี้ก็ใส่ไปเี้มห้อยละวันนี้ซิมาวัดไฟเบิง่งวัดจากจุดที่เป็นเอโนดก่อนได้ซิ 16.45โวลต์ทางแคโทดได้16.48โวลต์ยู่บนคอนดินเซอร์ได้16.48โวลต์จุดเดียวกันจุดนี้ไฟเลี้ยงหลักขา6ขา4ของไอซีได้16โวลต์ถือว่าไฟมาครบถูกต้องแล้วตอนนี้ ไอเบิ้งจอเบิ้งจอก็เต็มจอแล้วเต็มจอแล้วตอนนี้ <c oughs> เห็นมันเขียนว่า av 2อันนี้มันซีสองอันแล้วก็อีกอันหนึ่งตัวนี้แม่นตอนที่ค่อยเปลี่ยนไดโอดค่อยกะ เปลี่ยนซีฟินเตอร์มันไปพรอมเป็นซีฟิน perform. เนตอร์บูทตอนนี้ก็ได้ต่อสัญญาณภาพขาวเหีหย่ยวเบื้องได้ปกติ